ของพี่ปูละ
แกะกล่องสุ่ม
ดูหนักแล้วนะ
เออ อุ้ยเราเห็นแบมแบม อุ้ยทำไมหนักหนักๆอ่ะวานิดาเอ๋ย ของดี
โอ้
นี่พี่จะบอกให้ว่าถ้าพี่ไม่ซื้อลอตเตอรี่นะของพี่อาจจะเฮี้ยที่สุดก็ได้
ไม้อะไรอ่ะ ไม้แขวน
ถูกไหมแฟน
ขยะ อะไรอ่ะ
ปลากระป๋อง
กินไปเลย อ่ะมันติดได้อะไร
ถุงขยะกับอะไร
สเปรย์อะไรอ่ะ
เออ
ขจัดกลิ่นรองเท้า
อ่า
เออ
โอ้โห
ได้สเปรย์ขจัด
สุดยอด
ของวานิดาได้อะไรวานิดาได้อะไร
เด็กอ้วนสุด
อันนี้อะไรอ่ะ น้ำอัดลม
โคคาโคคาโคล่า
น้ำอัดลม อ๋ออ๋อมีลม
เราต้องหา ขนม แล้วของกิฟคืออะไรอ่ะข้าวเที่ยง
โอ้ยเยอะว่ะ
ข้าวข้าวเที่ยงลงไปรับได้เลย
โอ้เยอะ
อ๋อ
ยังไม่หมดนะคะ
มาจากทางเที่ยว
ยังไม่หมดนะคะ เราก็กินเสร็จก็ต้องใส่เฟซชิลด์นะคะ
เอาคุณวาริศได้อะไรคะ
ได้หกล้านค่ะ
ว้าว อันนี้รวยสุด
อันนี้ก็คือหารหารแปดนะคะ
ได้หกล้านค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ต่อไปเราไปถามพี่ยูอี
อันไหนนะ
พี่ยูอีได้อะไร
ได้มาแขวนเสื้ออะไรดีอ่ะ
ได้แปด
อุ้ยดูดีอ่ะเนาะ
โอ้ เออครบนะ
ดูดี
เออ
หรูหรา
นี่ของไอ้กิฟยังไม่ได้แกะ
อ่าของ
ของพี่เจนได้
ของ
ของไอ้
อะไรอ่ะ
เออของพี่เจนได้
กิฟไม่ได้แกะพี่ได้ข้าวข้าวเอ่อข้าวเหนียวกับลาบแซ่บลงไปรับได้เลยที่โรงอาหารสปวันนี้
เอ้ยเหมาะอ่ะ
เออเหมาะเหมาะ
มีความ create